อย่าลืมนะครับผู้สมัครหมายเลข3นะครับในเขตนี้นะครับหมายเลข3นะสวัสดีนะครับและบัญชีรายชื่อหมายเลข29นะครับพี่น้องบัญชีรายชื่อหมายเลข29มาร่วมมือกับไทยภักดีในการปราบโกง ปราบเงินเทาครับพี่น้องเราต้องมาปราบเงินเทาวันนี้สีเทาครองบ้านครองเมือง ถ้าพวกเราคนไทยไม่ร่วมมือกันวันหนึ่งประเทศชาติจะล่มจมแน่นอนครับพี่น้อง วันนี้เงินเทาครองบ้านครองเมืองเงินเทาเก็บไว้ที่ไหนเงินเทาจะเก็บใส่ลังไว้ที่บ้าน และพวกนี้เมื่อไปทำอะไรไม่มีหลักฐานฮะไม่มีหลักฐานทางธุรกรรม เราต้องให้เงินเทาเข้าสู่ระบบให้ได้นั่นคือถ้าเรายกเลิกการใช้แบงก์ใหญ่เงินเทาจะต้องเข้ามาอยู่ในระบบบัญชีธนาคารเมื่อไปจับจ่ายใช้สอยมันจะมีร่องรอยของธุรกรรมที่เราสามารถตรวจสอบได้ครับพี่น้อง พี่น้องทั่วไปอย่างพวกเราเนี่ยไปมาหาสู่ทำมาค้าขายสุจริตพี่น้องไม่เดือดร้อนนะครับเราวันนี้พี่น้องมี QR เห็นไหมครับ มี QR รับสแกนใช่ไหมน้องจ๋าใช่ไหมครับนี่คือสิ่งวิถีชีวิตของคนสุจริตไม่มีความเดือดร้อนนะ ไอ้คนทุจริตที่เอาเงินเทาใส่ลังไว้เนี่ยพวกนี้เดือดร้อน ดังนั้นเราจะต้องจัดการเงินเทาครับพี่น้องที่เป็นปัญหาของชาติบ้านเมือง สวัสดีครับพี่สวัสดีนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับพี่
หมอวรงค์นี่สุดยอดอยู่แล้ว
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ อย่าลืมช่วยกันนะพี่นะ
ถ้าประเทศไทยมีหมอวรงค์เนี่ยก็ดีทุกคนนะ
อ๋อยินดีครับพี่ช่วยกัน
เพราะคนล้างบาป
<laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ให้กำลังใจพวกเรานะครับ ผมหมอวรงค์เบอร์29พรรคไทยภักดีและเบอร์3นะครับผู้สมัครเขตนะครับ